โอ้เดี๋ยวเต่าอีกแล้ว เต่าน้อยเขาอีกแล้วโอ้หลายตัวเป็น เต่าน้อย
สวัสดีครับพี่น้อง
เต่ากินปลา
แดดลมลมตกพาพี่น้องมาเบิ้ง นี่ครับ ตุ้ม ซื้อตุ้มมาจาก Lazada กสิมารีวิวให้เบิ้งว่ามื้อนี้ใส่แล้วมันสิได้หยังบ่ สิได้หยังเข้าตุ้มเฮาบ่ครับ ไปเบิ่งนำกัน นี่แหละครับ อุปกรณ์ ตุ้ม ซื้อมาจาก Lazada ครับซื้อมา ซื้อมาทั้งหมดสิบหลังครับ หลังละสี่สิบกว่าบาท เอามาลองใส่เบิง เอาเงียอาหารปลานิ่นขนาดขนาดกลาง ไปไปลองใส่เบิงสิได้บ่ มันสิมีเงียสองแบบเลยครับ เงียลอยกับเงียจม เงียจมง่ายๆก็คือเอา หินท่วงมันไปไว้ หินท่วงใส่ไปนำ เงียลอยมันก็สิลอยอยู่เทิงเหนือน้ำ แต่ว่า อันใดสิเข้าดีกว่ากัน มีน้ำลึกเข้าต้องมัดไว้แน่จังเลยครับ มัดไว้แน่ มัดบ่ให้ บ่ให้อันมุ้งจม ถ้ามุ้งจมปุ๊บปลามันเข้าไปนี่มันมันก็สิตายน้ำครับ ปลามันก็ตายน้ำเหมือนกันนะครับมันบ่ตายน้ำ ปลาปลามันก็ต้องการหายใจขึ้นกันครับ โอ้เปียกคนนี้ เปียกหมดแล้ว แล้วก็หลังที่เธอละหลังที่หาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ่ายไปต้องระวังไว้นะ เดี๋ยวกล้องตกน้ำครับ โทรศัพท์ตกน้ำเลยเนี่ยสองครับ มันมีเงินซื้อไหมอยู่ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง บ่เช้าปานใดหรอกมาแต่เช้าหรอกแต่ว่าถ้าให้แสงมันพอดี ก็เลย ได้มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ ก็เมื่อวานพาพี่น้องมาใส่ตุ้มนะครับใส่ตุ้ม ใส่หยังก็ใส่มุ้งใส่มุ้งมุ้งลาซาด้านะครับ มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้อง มาเบิ่ง ผลการใส่เมื่อวานเนี่ยมายามครับมายาม ยามย้อนขึ้นไปจากข้างหลัง หลังที่สิบ นะครับ นี่หลังสุดท้ายหลังที่สิบ สิมีหยังเขาบ่ ไปลุ้นนำกันครับ มีกีรีสิเนาะ มีกีรีสิ มิดอิ่มซิม โอ้มีกุ้งครับมีกุ้งมีกุ้ง ได้กุ้งครับได้กุ้ง เก่าหลังที่เก่า มิดอิ่มซิม มันอยู่เดินผลบ่ ไป เบื้องหลังที่แปดต่อ ใส่มันจะอยู่เดินผลหรือง่ายไปไว้หรอ หิมหิม โอ้หลังนี้ตัวที่มันขาดเนี่ย เอาหลังนี้ขาดปลดระว่างก่อนนะ นี่นี่นี่เห็นแล้วมันขาดจงโปงอยู่นี่ ขาดจงโปงอยู่นี่ บ่สวดนี่ว่ะ มันก็มีปลาอยู่ปลาซิว น่าสิมีกินแจกอยู่ก็ได้เนาะ มันก็เลยบ่เข้า ใส่เงี้ยไว้คือเก่า หลังหนึ่ง หลังนี้คือ อันนี้เงี้ยร้อยเลย สวดปะ โอ้โหสวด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  หลังนี้อวดสวดดิ สวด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  เงี้ยร้อยอยู่ดีกว่าจบ อืมให้เงี้ยมันลอยไปแบบนี้ <coughs> ไปเบื้องหลังไม้ต่อ สวดว่าหลังนี้สวดว่า สวดนะแม่ จักบาทนะ โอ้ กุ้งตายเลยฮะ แสดงว่ามันจมบ่ กุ้งตาย มันจมแบบนี้ จมแบบนี้ก็จวดนะ โอ้สวดสวด อ้าวมีเต่าพร้อมพี่น้อง เพราะมันจมแล้วแม่เต่าหน่อยเห็นไหม เต่าหน่อยวะ เอ๊ะมันเขาตุ่มยังไงวะ ว่ายังไง อืม เต่าหน่อยไป หากินอาหารหากินปลาตัวนี้เป็นไง เออ นี่หลังที่เจ็ดครับพี่น้อง หลังที่เจ็ดแจมแจม โอ้โหสวดอยู่สวดอยู่ หลายอยู่หลายอยู่ แปด อ้าวเนี่ยคือออกมาข้างนอกสิเนาะบัด ห่วย คือบ่ล่ะ มิดจัด อ๋อ ว่าได้มัดตีนมัน ตายตาย นี่หลังที่เก้าป่ะนะ หลังที่เก้า ชุบโอ้โห ไปเดือดลายอยู่อีเดือดเดือดลายอยู่ บ่มีกุ้ง มีแต่ปลาอีเดือด ปลากระดี่นี่ หลายครับ หลังที่สิบคือหลังแรกเยอะที่ใส่ได้นี่ มันสิหมานบ่เนาะ เดี๋ยวพ่อเงี้ยไก่เท่านั้นมั้ง อ่ะยก โอ้ใครเนี่ยอยู่ ไว้อีเดือดอีหลี ได้พ่อได้เป็นเงี้ยไก่เท่านั้นหรอมั้งนี่ ไม่ได้หลายครับได้ไม่พอถ้วย เป็นไงครับพี่น้อง นี่แหละครับวิถีชีวิตการอยู่ หาอยู่หากินของ ชาวบ้าน อยู่แบบบ้านๆอยู่ง่ายๆ แต่ว่ามื้อนี้ มาใส่ตุ้มใส่มุ้งลาซาด้าหกช่องนะครับ สิบหลัง สิบหลังสี่ร้อยกว่าบาทครับตกหลังละประมาณสี่สิบกว่าบาทนี่แหละครับบ่พอห้าสิบบาท ถือว่าคุ้มนะครับถือมากๆเลยครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องมาลงแรงเฮ็ดเองครับสี่สิบบาทเฮาใส่ได้เป็นปีใส่ได้ได้โดนเลยครับบัดนี้ ก็ พี่น้อง มักคลิปแบบนี้มักคลิปการรีวิวหรือว่าการหาอยู่หากินแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรกรพาชมครับ มื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับพอกันไหมคลิปหน้าครับ